แต่ ปรับปรุงเรื่องขนาดโร เรื่องขนาดโรด้วย บอกตัวเอง โอ้ย คำนี้ขอสองทีแล้วกัน ผ่านผ่าน มีเส้นขนมจีน มีกุ้ง มีปูอัด สารอาหารครบ บานาน่าไม่ลดความอ้วนนะคะทุกคน กินเพราะว่ามันอยากกินนะคะ อยากกิน